ก็วันนี้เราก็ต้องมองว่าการลงทุนในการพัฒนาในด้าน R&D เนี่ยเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูง แต่มันไม่สูญเปล่า เนื่องจากพวกเรามองดูว่ามันมีหน่วยงานของภาครัฐและมหาวิทยาลัยนะครับที่มีคณะ
คอยช่วยเรา
ใช่
วิทยาศาสตร์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
อ๋อ ไปศึกษาซะ
เอาตรงนี้มาเป็นพันธมิตรช่วยในการพัฒนา
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
นะครับแล้วเราก็เขียนโครงการขอเงินวิจัยบางส่วนได้จากสำนักงานกองทุนเพื่อการวิจัย
ค่ะ
อ
นะครับ จนืในที่สุดเนี่ยเราได้ผลิตภัณฑ์ออกมา
ม
แล้วเราก็ลองส่งผลิตภัณฑ์ว่าทดสอบซิว่าตลาดจริงๆเนี่ยเขาทานหรือไม่ทานไอศครีม
อืม ตอบโจทย์ไหม
นี่เรายังไม่ได้เริ่มก็ส่งก่อนว่าเรา
ใช่ครับ ส่ง
ใช่
เทสก่อนพิสูจน์
ครับเข้าไป
มีการทำ
ดูก่อน
ครับเข้าไป
survey marketing ก่อน
ฮะ
งานแสดงผลงานทาง
อ๋อ
ค่ะ
วิชาการนะครับ
อ๋อ
ปรากฏว่าไอศรีมาลาเนี่ยได้รางวัลชนะเลิศ Popular Vote ยอดเยี่ยมของงานวิจัยนะครับประจำปี
Popular Vote อันดับหนึ่ง
2009 ครับ
โอ้โห บอกหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหมว่ามันตกที่ได้มันคือจุดใดตรงไหนได้บ้าง
มันใหม่
มันแปลก
มันใหม่มากสำหรับเรื่องนี้สองนี่มัน
อืม
ค่ะ
เป็นการที่เอาภูมิปัญญากับนวัตกรรม
อืม
ใส่เข้าไป
อืม
นะครับ
เอาความเชี่ยวชาญของแต่ละแขนงมารวม
ฮะ
อืม
กันค่ะ
ครับเราเลยพัฒนาเพราะว่าเราต้องการให้สินค้านี่มี character ภาพลักษณ์ของตัวเองที่ชัดเจนเนี่ย
อืม
มันเลยนำสู่การพัฒนาเป็นศรีมาลา
เรียกได้ว่ามีการวิจัยกันแน่นปึกเลยล่ะครับ กว่าจะมาเป็นแบรนด์ศรีมาลาในวันนี้
ในแบรนด์ศรีมาลาเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไม character เราบางคนเดินมาตอนแรกบอกสเวนเซ่นหรือเปล่า
เหมือนสเวนเซ่นมาก
โอ้โหนี่พูดตรงๆเลยนะเนี่ย
ครับ ชื่อศรีมาลา
คุณพูดตรงๆว่าจะไปแตะเขาเหรอ
ไม่ก๊อป ไม่ก๊อป
แล้วอ้างอิงเขาสองครั้งแล้วเนี่ย
ไม่ก๊อปแต่เขาเรียก
ฮะ
benchmark
โอ้โห
เป็นการเปรียบเทียบ เพราะว่าเราเนี่ยเล็กแต่เราเทียบใหญ่เนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราไปไม่ได้ถึงครึ่งทาง
อ่า
แต่ก็ถือว่าไปได้ไกลถ้าเทียบยังเป็นแรงบันดาลใจ
อืม หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจเหรอ โอ้โหเอาขนาดนั้นเอาตรงๆเลยนะ
นะครับ
<laughs> จริงครับ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละฮะดูไปก็คล้ายๆกันจนสับสนแล้วครับ
ทุกอย่างที่มองบอกว่าเหมือนตรงไหนว่า
อืม
ในอดีตถ้าเราไปเที่ยวสมัยสักยุค 60 เพราะว่าอัมพวาเนี่ยต้องพูดถึงทุนที่เรามีด้วย
ครับ
วันนี้คนเที่ยวอัมพวาก็เหมือนย้อนยุค
อืม
ร้านที่จะทำเนี่ยบุคลิกมันก็ต้องเป็นเหมือนย้อนยุคด้วย ร้านก็เลยจะดีไซน์ออกไปเป็นเหมือนสมัยคนที่เราต้องขับรถไปเที่ยวหัวหินหรือบางแสน
อ๋อ
นะครับย้อนยุคไปนิดนึง
ไอ้นี่สนุกตั้งแต่ก่อนจะกินอีกนะเนี่ย
นะ ใช่ครับ
อ๋อ
จะมีบุคลิกเฉพาะขึ้นมาแล้วก็ปัจจัยในการสร้างร้านเราก็มองว่าไอ้ความสำคัญเขาบอกว่ามีปรัชญาอยู่3อย่างในการทำร้านก็คือให้ดู3เรื่อง
เออ โอ้นี่ การบ้านทำมาหมดแล้วนะเนี่ย
ครับ
อืม
ก็1คือทำเล
ครับ ครับ
2คือทำเล และ3คือทำเลนะครับ
คือทำเลนั่นเอง
ครับ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ ทำเลน่าจะเป็นองค์ประกอบอีกอย่างที่จะช่วยทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จครับ และนี่คือตลาดน้ำอัมพวาที่เปิดทำการค้าขายเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเมื่อปีที่แล้วมีคนเดินทางมาเที่ยวที่อัมพวาถึง 1 ล้านคนเลยละครับ และนี่คือทำเลที่ตั้งของร้านศรีมาลาที่จะเปิดทำการในวันที่ 5 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ เรียกได้ว่าตั้งอยู่ใจกลางตลาดน้ำอัมพวากันเลยทีเดียว
แล้วสีมาลา
ค่ะ
มันมีความหมายไหมแบรนด์นี้
มีครับแบรนด์นี้มีความหมาย
ครับ
คือเนื่องจากสีมาลาเนี่ยต้องเล่าย้อนหลังกันนิดนึงครับผมได้อ่านหนังสือเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับไทยเราในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามจอมพลแปลกสมัยนั้นคนไทยเราเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ใส่เสื้อนุ่งผ้าเตี่ยวนะครับแล้วก็นุ่งโจงกระเบนผู้หญิงก็ไม่ใส่เสื้อนะครับ
ผมไม่มีอะไรเด่นว่าให้รู้ว่าเป็นคนไทย อ๋อครับครับ
จนจอมพลป.เองท่านเองก็เลยทำโครงการอันหนึ่งชื่อมาลานำไทยสู่มหาอำนาจ
อ๋อ
นะครับเป็นการปลุกชาตินิยมช่วงนั้นเนี่ยเป็นวัฒนธรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเช่นการรำวงเราถือว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ปลุกจิตสำนึกคนไทยสีเนี่ยแปลว่าสิริมงคล
โอ
มาลาแปล้ว่าดอกไม้นะครับหมายความว่าดอกไม้ที่เป็นสิริมงคลนะครับแล้วเราก็ออกแบบโลโก้
โอ้โห ลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้ง
ให้เหมือนให้เป็นดอกไม้แล้วให้เหมือนพระอาทิตย์ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าเราเป็นเอเชียเราตื่นก่อนฝรั่งนะ
โอ้ อ๋อโอ้โหนี่ซ่อนปมไว้หลายอย่างมาก
โอ้โห เรียกได้ว่าสีมาลานี่ตั้งใจสร้างแบรนด์กันจริงจังเลยละครับ
สีมาลาดอกไม้จริงเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
แดงขาว เรากำลังบอกว่าสีที่เราใช้เป็นสีของเราครับเราไม่ได้ลอกใคร
โอ้โห อ๋อ
นี่คือตัวตนของเราถ้าเราไม่รู้จักเขาวันหนึ่งเขาจะไม่อยู่ในบ้านเรา
นี่คือดอกสีมาลาที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณพีระวงศ์คิดต่อยอดจนกลายมาเป็นโลโก้ของไอศกรีมสีมาลาครับ
เชิญกรรมการครับรุ่มร้อนหรือว่าหนาวเย็นอยู่เชิญครับ
สิทธิบัตรที่คุณจด
มาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะระวังนะฮะพายุมาครับ มาแล้วครับ
คืออะไรครับ
เป็นอนุสิทธิบัตรครับเป็นสารสกัดจากดอกไม้ครับอาจารย์
คนอื่นจะทำไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
สิทธิบัตร เห็นเงื่อนไขการจดสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตร เขาบอกข้อนึงนะฮะมีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นคือไม่เป็นขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สามารถทำได้ง่าย
ถูกต้องครับ
ของคุณคืออะไรครับที่
กระบวนการสกัดสารกระบวนการของการสกัดครับสารสกัดจากดอกไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่สกัดยากมากดอกกุหลาบเนี่ยจำนวนพันดอกนะครับถ้าเทคโนโลยีไม่ถึงเนี่ยฮะได้นำกุหลาบออกมาแค่
มัน ยาก
ไม่กี่ขวดเล็กๆซึ่งไม่สามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้เพราะต้นทุนเกินนะครับดังนั้นกระบวนการสกัดของสารดอกไม้เหล่านี้เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นซึ่งตอนนี้เราจดเป็นสิทธิบัตรเป็นอนุสิทธิบัตรในการสกัดไว้
โอ้โห
ซึ่งแปลว่าคนอื่นก็ทำไอศกรีมจากกุหลาบได้แต่ไม่ใช่ใช้กระบวนการผลิต ขั้นตอนผลิตที่คุณทำสกัดเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ขั้นตอนผลิตที่ออกมาเป็นสารสกัดครับ
ไม่ใช่ห้ามการทำไอศกรีมกุหลาบ
ไม่ใช่
แต่ว่าคุณสร้างโลโก้เนี่ย เลียนแบบนะฮะแต่คุณก็บอกว่า benchmark คำว่า benchmark เนี่ยจริงๆอาจจะเป็นคำสุภาพเหมือนคำว่า copy ก็ได้เหมือนคำว่า
ถูกครับ
ชู้กับกิ๊ก
ครับ
หรือบางคนบอกได้รับแรงบันดาลใจก็ลอกกันแหละ
ต้องเรียนว่าเรามองเรื่องหนึ่งคือคนไทยชอบพูดเรามองเรื่องปากต่อปากเคยกินเซเว่นเส้นไทยไหม จริงๆเนี่ยผมมองดูผลแบบนั้นด้วย
ก็นั่นเนี่ยผมก็ดูว่าคุณเนี่ยพยายามจะเสนอความเป็นไทยไงแล้วทำไมต้องไปเอาโลโก้ของไอศครีมที่เป็นต่างประเทศที่คนรู้จักอยู่แล้ว คือหมายถึงว่าเวลาเราเนี่ยทั้งตัวเราเป็นไทยแต่หน้าเราเป็นฝรั่งเนี่ยมันไม่ใช่ไทยเลยนะ
โอ้โหแบรนด์ที่อุตส่าห์สร้างสรรค์กันมากลับโดนสับซะละเอียดเลยละครับ
โอ้โหเริ่มต้นนี่ก็ ซัดกันหนักเลยทีเดียวถามได้หมดนะน้องๆนะฮะหรือพวกเราที่จะตอบนะฮะเอาให้เต็มที่เลยครับ
คืองั้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจริงๆแล้วคือผู้ชายผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงครับเพราะในเมื่อสมมุติถ้าผู้ชายเขาไปเห็นปุ๊บ
มีผู้ชิงด้วยนะ
เฮ้ยไอติม แล้วยิ่งเป็นดอกไม้ก็ยิ่งแบบแล้วไงเพราะว่ามันเหมือนมัน
ต้อง อ๋อเขินผู้ชายไปกินอาจจะเขิน
ไม่ใช่ลุคของผู้ชายไงครับ
กินแล้วไม่แมนเราต้องกินเศษเหล็ก
ใช่ ใช่ ก็ไม่งั้นคือไม่งั้นมันเหมือนกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มเป้าหมายจริงๆแล้วคือกลุ่มเป้าหมายอะไรครับ
โลหะ กลุ่มเป้าหมายมันไปแบ่งไหมผู้หญิงมันรู้สึกว่าหวานอ่ะ
กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจับผู้หญิงนะครับเน้นผู้หญิงเป็นหลักมีตัวที่เราจะทำเพื่อจะจับผู้ชายเนี่ยจริงๆจะมีอยู่2ตัวเท่านั้นเองในตอนนี้
จับกลุ่มผู้ชายจะทำเติมก็ต้องลงไปหน่อย
นะครับจากกลุ่มผู้ชาย นะจากกลุ่มผู้ชายนะ
อย่าไปจับผู้ชายอย่างเดียว
สำหรับผู้หญิงเนี่ยยังไม่ได้ทำ R&D เลยนะครับ ตัวที่จะได้กลุ่มลูกค้าผู้ชายเนี่ยจะเป็นไวน์ดาหลา นะครับพอดีที่เราใส่เราไม่ได้ใส่เพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์แต่เราต้องการใช้เขาเรียกแอลกอฮอล์ที่เป็นส่วนผสมของไวน์เนี่ยในการเร่งความรสและกลิ่นของมันเพราะว่าดาหลามีคุณสมบัติพิเศษคือฝาด
อ๋อดารา
ดังนั้นเนี่ยไวน์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยฆ่าความฝาดนั้นออกไปนะครับซึ่งกลายเป็นว่ากลุ่มลูกค้าผู้ชายเนี่ยกลับมาบริโภคนะครับ
ตกลงพอจะมีแต่ว่าตอนนี้เน้นผู้หญิงก่อน
อย่างนี้ไอติมดารานี่ต้องติดว่าห้ามเด็กอายุต่ำกว่ากี่ปีรับประทานหรือเปล่าคะ
ครับผม นี่
ไม่ได้ติดครับ
ตกลงมีแอลกอฮอล์ป่ะเนี่ย
เพราะว่า มันมีแอลกอฮอล์นี่
มีค่ะ แต่ว่า
มี
มันเป็นส่วนผสมที่ต่ำนะครับประมาณ 3%
เปอร์เซ็นต์ที่น้อย ต่ำมาก ค่ะ ยังไงก็ไม่
แสดงว่าถ้าต่ำมากเด็กกินได้
โอ้ย 3% ก็เท่าเบียร์สิ 3% น่ะ
มันเวลาผสมแล้วมันจะแทบจะจับไม่ได้เลยครับอาจารย์
ใช่
ถ้าเมาบางทีเมาไอติมคุณน่ะเนี่ย
มันจะแทบ
บอกวันนี้เมาจังเลยกินไอติ
ผมพยายาม
ไม่
มสีมาลาวัว
เต็มแล้วงงนี่กันนะ
จริงๆ
อายุ5 เดือนใช่ไหมแม่
แล้วเนี่ย
แทนกับ
เมา
ผมว่าไม่ขนาดนั้นหรอกครับป่านนี้มันคงจะเจือจางไปหมดแล้วล่ะครับ
มาถึงตรงนี้เรามาคุยถึงเรื่องเป้าหมายกันดีกว่า เป้าหมายเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยจากนี้ไปที่ออกอากาศเนี่ยจะเปิดในเดือนพฤษภาวันที่5
ค่ะ
ถึงจะไปเจอร้านเต็มๆจริงๆที่เป็นทางการจริงๆเลยแล้วก็จะหนักไปทางด้าน
ศรีมาลาใช่
ไอศครีม
ไอศครีม
ดอกไม้เนี่ย5 ดอกนี้แหละ เป้าหมาย ตั้งไว้ยังไงครับ
เป้าหมายนับจากการเปิดกิจการนะครับตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปนะครับครบ1ปีเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องมียอดขายไอศครีมเนี่ย12 ล้าน เฉลี่ยเดือนละล้าน
โอ้โห นี่คือเป้าหมายแรกที่เปิดร้านเท่านั้นนะครับมาปีละ12 ล้าน ผมว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากรวย ต้องดูรายการนี้จริงๆครับ
นี่คือเป้าหมายหลักที่จะมานำเสนอกรรมการสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะบอกว่ากลยุทธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องราวของไอศกรีมดอกไม้สดศรีมาลา SME ตีแตกครับ